ว o ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่อุดมไปด้วยกลูต้าไทโอนและสารจากธรรมชาติที่มีวิตามินซีสูงบำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใสาจากภายในยับยั้งเอนไซม์ไทโลซินิตบำรุงผิวให้กระจ่างใสป้องกันผิวหนังไม่ให้เกิดภาวะเสื่อมสภาพชะลอความเสื่อมของผิวหนังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในร่างกายเพื่อลดเลือนริ้วรอย ส่วนประกอบสำคัญในวัยโอบลูตาไทโอนปกป้องเนื้อเยื่อผิวหนังและเซลล์ต่างๆไม่ให้ถูกทำลายบลูตาสามารถยับยั้งการสร้างเมลานินหรือเม็ดสีผิวชนิดเข้มให้ลดลงทำให้โทนสีผิวกระจ่างใสขึ้นวิตามินซีกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวเต่งตึงลดริ้วรอยก่อนวัย ปกป้องเซลล์จากการถูกทำลายบำรุงผิวพรรณให้ดูอ่อนเยาว์สดใสเปล่งปัง่งช่วยลดรอยแผลเป็นที่เกิดจากสิวจุดด่างดำหายเร็วขึ้นและสรอรัทเทลจากมเมล็ดองุ่นถูกจัดเป็นซูเปอร์แอนตี้ออกซิแดนต์ช่วยให้ผิวกระชับเต่งตึงกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิว ทำให้ผิวเก็บความชุ่มชื้นดูสุขภาพดียับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินใต้ผิวลดจุดด่างดำฝ้ากระทำให้ผิวเปล่งปั่งดูอ่อนเยาว์สารสก,กัดจากแบค k ครันปกป้องเซลล์ผิวเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวส่งเสริมกระบวนการสร้างคอลลาเจนเผยผิวกระจ่างใสและยืดหยุ่นไม่หย่อนคล้อยก่อนวัย สารสก,กัดจากอาร์เซโรล่าเชอร์รี่ช่วยให้ผิวผ่องใสมีวิตามินซีมากกว่าผลไม้ทั่วไปหลายเท่าสารสก,กัดจากอาซาอิเบอร์รี่เป็นสุดยอดแอนตี้ออกซิเดน์ที่มีคุณสมบัติในการแอนตี้เอจจิ้งดูแลผิวจากอนุมูลอิสระช่วยลดเลือนและต่อต้านการเกิดริ้วรอยคล้ายโบท็อ,อกจากธรรมชาติทำให้ผิวเนียนละเอียดกระชับดูอ่อนเยาว์และเป็นปังสดใสยอยู่เสมอด้วยสารสก,กัดที่เข้มข้นพร้อมด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ที่ช่วยส่งเสริมการดูซึมเข้าสู่กระแสะเลือดได้โดยตรงทําให้เกิดผลลัพธ์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระส่งเสริมระบบคุมคุ้มกันและยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวทําให้โทนผิวขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่ล้ําสมัยและสารสกัดที่นําเข้าจากต่างประเทศเพื่อสุขภาพผิวที่ดีจากภายในสู่ภายนอกจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป YO Better Skin with Gluta Miracle